อ่าเริ่ม
หกโมงครึ่งแล้วหกโมงครึ่งแล้วอ่ะได้เวลาได้เวลาพี่นางก็ กำลังสิออกไปบ้านงาน อ่ะนอนตะไคร้ อ่ะ ไปเองกับสีสั้นมอเตอร์ไซค์ไปน้ำกัน เออไปไป คนเสียสีชมพูนี่ได้ใส่เกือบมาบ่ได้มาคืนเหรอ
บ่ได้ใส่เกลือ
บ่ได้เกือบเลย
บ่ได้ใส่เกือบบ่ได้มาก็
เขามาหา
อ้าวป้าพี่นางอ่ะครับ ป้าเองอ่ะอ่า ไปนอนตะไคร้อ่า
เขาลงเอาไปไป
ห่างจากบ้านน้องบัวบ้านน้องบัวไปนอนตะไคร้ สี่กิโล
แค่กล้าขึ้นกันไม่ก็แซวผม
ไปค่อยไปค่อยไป
ตามหลงแม่
อ่า ไปไปจะน้อยกันที อ่า ตามไป ทำงานเยอะ ตอนนี้ก็ยังเศร้าอยู่แล้วนั่งคุยกันเสวนากันกัน โอ้แน่นอนเที่ยวว่ะ นี่เลยเจ้าของบ้านว่ะ อ่ะ สายทนว่ะ มันจะได้ไปปั่นจักรยานบนน้อมือนี่เนาะ เอาจักรยานมาอย่างดีเลย เป็นไงมักวะน่ะ มักวะ อย่าเทียมเลยน่ะ
ไปก็ไปอย่างเลยปุย
มุ้ยเข้าทางแล้ววะ เข้าทางเสียแม่นแล้ววะ พงพัด โตชัยภูมิเบ้ยเอาจำได้แต่ มือแรกที่พองตั้งให้ได้แม่น แน่นอนเที่ยว
ไม่ก็ไม่ดีหมาไปกัด กินก็ไม่ได้กิน
อย่างนี้ก็ได้กินแก้ว
มากัดแก้วไม่ได้มากัด
เอาเลยถ้า
อ่าอ่าอ่าบรรยากาศ บ้านเฮา
วันนี้
บ้าน
จะมาตัวเดียว
หนองบัวเพวังบ้านพี่ชาย
หกตัวมาตัวเดียวจะไปกัดเลยคนนี้หกตัว